เพิ่นว่าเพิ่นเอามาลามไว้มันบ่ได้ป่วยได้ไข้ โอ้ซื่อๆอยู่นี่ โอ้ยล่ะมันมานมันมานลูกบ่นี่ โอ้ยพี่น้อง เพิ่นว่ามันตายมันตายได้ยังมือล่ะ
ตายเมื่อวานนี่ครับประมาณเที่ยงเที่ยงนี่ละ
โอ้บ่ได้ป่วยอีหยัง
บ่ครับ กินน้ำกินยาปกติ
เขากินยาสั่งเขาเจ้าบ่
มันสิไปกินยาสั่งใช้แล้วผมก็บ่ฮู้จักมัน
โอ้ยพี่น้อง
มันบ่ฮู้จักจังว่าฝัง
เนาะ เพิ่นบ่ฮู้จักสาเหตุมันพี่น้องว่ามันเป็นอีหยัง มันมัน
เอาผักไปขายอยู่แล้วหรือว่าเราจับมาเลี้ยง
มันเป็นควาย ควายแม่ แม่สาวเนาะ แม่สาว ตายมื้อวานนี่ว่าซั่น โอ้เพิ่นว่าเพิ่นสิปาดแล้วบ่กล้าปาดบาดนี่ จนขึ้นอืดแล้วเพิ่นก็เลย ใส่รถแมคโครเทศบาลมาซอยอนุเคราะห์มาฝังเพิ่นไว้เนาะ เนาะ อืม เพิ่นบ่กล้านั่นพี่น้องเพิ่นบ่กล้าเอาไปคั่ว แต่ว่าเพิ่นก็ หมอได้มาตรวจบ่นี่บ่ได้ตรวจแล้วเนาะ เขาตรวจเอาเนาะ ตายพี่น้องแม่นาง เจ้าของมันไปไสซั่น
กรุงเทพครับ
โอ้เจ้าของบ่อยู่ แต่ว่าอ้วนไม่ค่อยอ้วนอ้วน แต่ว่าบ่ฮู้สาเหตุการตายพี่น้อง ก็เสียใจนำเจ้าของงัวควายอยู่พี่น้องเพิ่นก็เลี้ยงมากก็เลี้ยงดีอยู่ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงดีอยู่ อืม แต่ว่าบ่มีลูกมีไผ ปากเท้าก็บ่ได้เปื่อยคอก็บ่ได้บวมพี่น้อง
มันตายแดดคันสิว่ามันตายแดดแล้วก็ว่าเราลามอยู่นี่เบิดปีเบิดชาติ
มัน แล้วลามมาจักโมงบัดนี้
ประมาณสิบโมง
สิบโมงเช้า หน้าเนี่ยบ่ตายแดดเพราะมันเป็นหน้าหนาว
นั่นแล้ว
บ่ตายแดดมีแม่ตอบเป็นบ่บัดนี้
เราว่ามันฮ้อน
แปลนจังซี่มันสิมีแนวตอดอยู่บ่
โอ้ บ่มีแนวตอดพี่น้องแต่ว่าหันตายบ่ฮู้สาเหตุแต่ว่ามันตายสาเหตุอีหยัง ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ เพิ่นว่า เอามาลามไว้คู่มืออยู่แต่เก่าก็เคยลามอยู่ แต่ว่ามันเพิ่น อืมจะเป็นโรคหยังพี่น้องระมัดระวังเด้อพี่น้องเกษตรกรผู้ เลี้ยง งัวเลี้ยงควาย อันตามไทบ้านสันนิษฐานว่ามันสโตรก <laughs> ว่าสโตรกสโตรกตายสโตรกคือคนนี่บ่
ควายกับสต๊อกพี่น้อง
ควายก็สโตรกเป็นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยเพิ่นว่างัวควายก็สโตรกเป็นเด้อ แต่ว่าอย่าลามตากแดดหลายเนาะอย่างสโตรกเนาะ
งัวมันบ่ฮ้อนแดด
เนาะ
จ้า
แต่ว่าอัน
แดดบ่มา
แต่ว่ามันหนาหนาวมันบ่น่าจะฮ้อนแดดปานนั้นนะ
มันแมนอยู่มื้อวานนี้หน้าหนาวแต่ว่ากลางเว้นมันก็
อ๋อมื้อวานมันมื้อมื้อวานมันฮ้อนแห้งกว่าหมู่บ่
แม่นมื้อวานนี่เหงื่อออก
โอ้พี่น้องเพิ่นว่ามื้อนี้มันหนาวอยู่แต่ว่ามื้อวานอากาศมันผิด อืม
แต่ว่ามันอากาศร้อน
อากาศร้อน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 พิษร้อนกว่าปกติ
นี่เขาไปนั่งน่ะ
แต่ว่าเขาก็ตรวจสอบบ่ได้พี่น้อง ก็สันนิษฐานว่าเพิ่นลาม ลามไว้แต่เช้าจนบ่ายบ่ได้เครียดนักเที่ยมันบ่หลักเดียว
เดียว
มันว่าตายช่วงไหนบัดนี่
ผมบ่ฮู้แล้วยังมาแรงผมเอากล้วยผมมาขอ
เลยเห็นนอนกึ่งๆอยู่
พอแล้วบาดนี้ก็ผมก็ไปอันนั้นเพิ่นก็โทร
สี่โมงแรงนั่นแล้วสิมาเบิ่งงัวนั่นแล้วเอาผักไปขายไม่ใช่ไร
จังไม่เห็นว่ามันตาย
มาเห็นตอนสี่โมงแรงประมาณสี่โมง
โอ้ลามไว้แต่เช้า
เช้าเด้
ฮะ
ประมาณสิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าออกมาลาม บ้านนี้ยังไม่เห็นศพตอนสี่โมงแรกยังเห็นศพมัน โอ้ยสี่โมงแรงตั้งแต่ ตั้งแต่สี่โมงเช้าจนฮอดสี่โมงแรงเนาะสิบชั่วโมง เพิ่นลามไว้ในตากแดดวันนี้มันน่าบ่ตายนะพี่น้อง เอ้า เอ๊ะจะได้มันตายกับฝังแล้วเนาะตกเลิกอยู่พี่น้องจนเห็นน้ำเนาะ รถเทศบาลตำบลให้ยองพี่น้องเพิ่นมาจกให้ นี่ เดี๋ยวเตรียมฝังพี่น้องยังไงมันได้ตายก็ฝังไปซะก่อน แล้วมันระวังเอาด้วยพี่น้องเด้อเกษตรกรผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้มันตรวจสุขภาพดูแลสัตว์แน่ว่ามัน ลามตากแดดบ่เพราะควายมันบ่ทนแดดคืองัวเด้ ลามเฮาก็จะลามตากแดดเบิดมื้อกะว่ามันฮอด สามโมงสี่โมงก็เอาเข้าห่มได้เลยพี่น้อง
กินไรไปไหน
เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิเอาซากศพอันของ ควายลงไปฝังพี่น้อง ตายบ่ฮู้สาเหตุ ว่ามันเป็นโรคอีหยังเดี๋ยวลองคนดูมันจะจิ้มดูขึ้นบ่ สิฟังพี่น้อง แหมรุดละ ขึ้นเอิดแล้วเด้น่ะ เป็นไข่ลืมมันจะสิระเบิดแล้ว ยายมันแตกเด้อ หนีแล้วมันแตกฟองไปข้างนั้นเด้ ตายบ่ฮู้สาเหตุพี่น้อง ว่ามันเป็นโรคอีหยัง เพิ่นมาวามไปแต่หมู่บ้านนี่แต่สี่โมงเช้า จนฮอด สี่โมงแลง โอ้ยมันเสร็จผมเลยมันสิขึ้นอืดแล้ว อ่ะไป เกิดเอาไหมเกิดดีถึงสุข ไปแล้วพี่น้อง ตรงหลุม เรียบร้อยแล้ว ครบหลุมบ่อน ตักเอามองซากศพมันนั่นนั่นอันดินนั่นลบไปน้ำแน่ ควาดเอาดินนั่นตัวที่มันนั่นนะ ตัวที่มันนอนตายยังไม่มีเชื้อโรค ไปทิ่มลง
ได้หวยใส่ สิมาหาว่าจะเอาเขาสองดอกแล้วบ่
โอ้ดีพี่น้อง ขาสั้นซากลากบาดนี่
สองดอกโอ้ย
ปึงลึง คือบ่เอามันนอนลงจบเจอคือตีลังกาลงสั่น เนาะเตียง บ่ต้องมันนอนตายพี่น้องเพื่อทำลายเชื้อโรค
เมียนเมียน
อ่าโจกออกซะก่อน ยก ลอกออกดังค่าน้ำน้ำเชื้อน้ำลายมันไหลลงหัน มันก็สิเฮ็ดให้เป็นโรคติดต่อกับตัวอื่นป้องกันไว้เพิ่นก็มีอันปูนขาวปูนขาวพร้อมพี่น้อง
ต้องครับรับ
ปูนขาวไว้ถ้าฆ่าเชื้อนำ อ่าเพิ่นสิกบฝังเด้พี่น้อง แล้วเพิ่นแต่งอันมันระเบิดซะเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นสิกบเพิ่นจะก่อนสิกบเพิ่นก็ต้องเอาปูนขาวห้อยก่อนเอามาเลยหัวหน้าแบกกูขาวมาพี่
ดูว่ามีแนวเปิด
เอาไปเลยไปเลย
การเลย
ปูนขาวมันหนักแค่ได้บ่ได้เบาเด้
โอ้ยห้าสิบโลหนึ่ง
เออบ่ฮอดร้อยโลดอก อ่าพี่น้อง ขาเสื้อขาเสื้อ ยายท้องสาต้องหาดอกไม้มาใส่ให้มันแน่
จะมาวินไม่แล้ว
เออได้ดอกยังก็ได้ นี่พี่น้องเอ้ยสาเราก็ดอกไม้มาใส่ให้เพิ่น ดอกดินไม้
โคตรเนาะ
ขาเสื้อเจ้าคือปล่อยมันตายให้ยังไงคือมันตาย
จะบดน้ำมึงอ่ะตัวปล่อยยังไง
โอ้ยเจ้าบ่ดูแลเว้ยเอาเอาดอกไม้ลงไป
นี่ละ
เกิดดีถึงสุขเด้อ
เออไป
เกิดเอาไหมไปละ
ตัวไม้มึง
เพิ่นว่าไปเกิดเป็นตัวไม้ว่าซั่นเอา หัวหน้าเพิ่นกำลังโรยอันนั้นอยู่ ขาเสื้อปูนขาว
มันก็น่าสิติดนี่แหละเนาะ
มันแม่นลามตากแดดไปเบิดมื้อมันตายแดดบ่
ไม่กูบุกก็ได้
มันยายท้องสา เจ้าบ่ได้ลามตากแดดไปบ่
อ่ะก็จังเสียลงมายามมื้อเช้าก็ลาไปกูก็ไป
ลามไว้จังจักชั่วโมงสี่โมงเช้า
ซ้ำนี่ละกูลงมา
ฮอดสี่โมงแลงพุ่นบ่
บ่ลีกูไปขาย
เขาคือว่ามัน
ไปขายขายอีแพ็กสีมื้อวานนี่มาแล้ววะ
ตายกึ่งดึงอยู่
ไปเยียน <laughs> กูไปเยียนงวดกล้วย
โอ้ย
กล้วยงวดก็น่ะ
เดี๋ยวเจ้าของเขาเจ้า
พอดีห่มก็บ่ฮอด
หาว่าเจ้าขาของขาควายเขาเจ้าเด้เจ้าระวังดีๆเด้
ว่าอย่าหามากก็หามาร้อยตัวหุ่นกูสิกาให้เบิ่ง
บ่ สิฆ่าให้ตายบ่ทุกตัวติ
ไอเอาเบิดตัวเบิดขอบก็ได้
เอาขาเสื้อแล้วจะกบบัดนี้
ก็บ่เบิ่งให้ได้ล่ะ
เพิ่นกบบัดนี้
อ่าก็เบิ่งแต่คนแล้วคนไปคนมาแล้วก็สิว่า
ต้องฝังให้เลิกเด้พี่น้องคันเฮาบ่ฝังเลิกมันก็ ทั้งเที่ยหมูหมามาขวดพี่น้อง ต้องฝังให้มันเลิกก็ดีแน่มีเทศบาลมีรถ มีโคน้อยอยู่พี่น้องพอได้มาถมให้
ว่าก็มา
อาจสิใช้คนกดโอ้ยบ่ไหวแล้วเนาะมันเลิก
เอ้า
ฝังควายมันต้อง
แต่ของเขาเจ้ายังตายแล้วก็เลยว่าก็สิลองเบิ่งก็สิว่าแล้วเนาะ
เนาะ เอา
ไอ้สองหมื่นเจ็ด
ก็ย่างอยู่ดอกกล้วยตายซะสิว่าก็ว่าลุกลุกลุกเลี้ยงไว้ให้เขานั่นล่ะมันใหญ่เป็นราคาเขาก็สิขายมันบ่มัน
ถมควายพี่น้องถมควายใส่รถ เทศบาล แต่ว่าคนขับนี่ ของบ่ถึง
ของพ่อจิต
เนาะ
คนขับรถเด็กกับรถเทศบาล
มุดซ้ายมุดขวาอยู่
รถเด็กกับรถเทศบาล
ดีกีดีกีบ่พ่อพี่น้อง ขับรถแล้วมุดซ้ายมุดขวาอยู่จังไดดอก โอ้ย แต่ว่ามันแห้งอยู่หรอกก็ได้แห้งดีอยู่ คนขับมันหัน ดีกีบ่พอซื่อ
ลาพักลาให้กูละลาตั้งใจมันบ่เป็นของผู้ใดแล้ว
เอาพี่น้องเรียบร้อยแล้ว
กูว่าไม่เรียกร้อยเกินว่ากูเลี้ยงกูสิได้มาสี่เป็นคนมา
ย้ายแล้วกับลายของเราพี่น้องขาเสื้อละบัด พอแล้วพอแล้วเอาขาเสื้อเลยคนน่ะโยนปูนโยนปูน นี่พี่น้องขาเสื้ออีกรอบสุดท้ายปิดไว้
บ่าวแดกกูเมื่อยมันทำได้มันถูกความมองเก้ามันกูเมื่อยมันเป็นหยังบาดบ่าวแดก
ย่าน ย่าน ย่างโรคภัยมันเกิดขึ้นมาพี่น้อง
เสีย เฮ้ย
ฮะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขาเสื้ออีกรอบนึง ย่านเชื้อโรคมันโผล่ขึ้นมามันจะไปติดควายตัวอื่น
กูลาลอย แม่มองว่ากูลาตา
เอาพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
เห็นหัว